สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดู รถบัสในกวางโจวรถบัสไร้คนขับ Xiaoyu 2.0 ของ Yutong ได้รับรางวัล 2021 Red Dot Award Yutong ได้กลายเป็นผู้ผลิตรถบัสไร้คนขับรายแรกของโลกที่ได้รับรางวัลการออกแบบอุตสาหกรรมระดับโลก รวมถึงเป็นแบรนด์รถบัสเพียงแบรนด์เดียวในประเทศจีนที่ได้รับรางวัล Red Dot Award สิ่งนี้พิสูจน์ได้อย่างสมบูรณ์แบบว่าความสามารถของ Yutong ในการออกแบบเชิงอุตสาหกรรมและโซลูชันการขับขี่ไร้คนขับของบริษัทเป็นที่ยอมรับจากสาขา การออกแบบทั่วโลกการผสมผสานระหว่างความชาญฉลาดและการออกแบบที่สวยงามอาจเป็นสิ่งที่ทำให้ Xiaoyu 2.0 ได้รับรางวัล Red Dot โดยเทคโนโลยีการส่งสัญญาณ 5G V2X ทำให้การโต้ตอบระหว่างยานพาหนะ และสัญญาณไฟจราจร ช่วยลดการหยุดโดยไม่จำเป็น เช่นเดียวกับชัยชนะของ ALPHA GO ด้วยเรดาร์หลากหลายที่ถูกติดตั้งอยู่ภายในรถ Xiaoyu 2.0 จึงเป็นการนำเสนอกลยุทธ์การประมวลผลระยะเบรก การกะเวลาและความราบรื่นที่สมบูรณ์แบบ Xiaoyu 2.0 ได้นำโซลูชันแบบ Full Stack มาใช้สำหรับทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ซึ่งอำนวยความสะดวกในการขับขี่แบบไร้คนขับที่ทรงพลังอย่างมาก และตอบสนองความต้องการที่ซับซ้อนของการขนส่งในทุกสภาพอากาศ Xiaoyu 2.0 ไม่ได้พึ่งพาโครงสร้างพื้นฐาน แต่พึ่งพาระบบอัจฉริยะของรถยนต์เพียงหนึ่งคัน พลังการประมวลผลภายในกว่า 500 TOPS ช่วยให้ Xiaoyu 2.0 สามารถทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมและราบรื่น Xiaoyu มีรูปลักษณ์ล้ำยุคที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยานอวกาศ ปัจจัยด้านวิศวกรรมและความงามได้รับการผสมผสานอย่างชาญฉลาดด้วยช่องหน้าต่างขนาดใหญ่ และการแผนที่ของเรดาร์เลเซอร์และเลน Xiaoyu 2.0 ได้เข้าสู่ขั้นตอนการวางจำหน่ายในตลาดอย่างทั่วถึงในกวางโจว หนานจิง ซานชา ฉางซา และเจิ้งโจว การดำเนินการดังกล่าวกินระยะเวลากว่า 700 วัน ครอบคลุมการเดินทาง 360,000 ครั้ง คิดเป็นระยะทาง 7.1 ล้านกิโลเมตรบนถนนเปิด Xiaoyu 2.0 ยังเป็นรถบัสไร้คนขับคันแรกของจีนที่ถูกนำเข้าสู่การทดสอบยางมะตอยในสนามบินฉางซา Yutong อาจเป็นผู้เล่นรุ่นเก่าในด้านพลังงานใหม่และเหยียด ปัจจุบัน Yutong ได้สร้างความเชี่ยวชาญใน 5 เทคโนโลยีสำคัญ ประกอบด้วยการรับรู้แบบบูรณาการการตัดสินใจและการวางแผน รูปแบบการดำเนินการแพลตฟอร์มการประมวลผลขั้นสูงบนรถบัส และแพลตฟอร์มการควบคุมระบบคลาวด์ในปี 2563 Yutong ได้ใช้ความพยายามอย่างมากในการสร้างทีมวิศวกรรมระบบขับเคลื่อนไร้คนขับที่ดีที่สุดในโลกนำไปสู่ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดของ Xiaoyu 2.0 โดยตรงในปี 2563 การเปิดตัวแบรนด์วิโกซึ่งเป็นแบรนด์การจราจรอัจฉริยะได้กลายเป็นทางออกที่แท้จริงสำหรับปัญหาการจราจรระดับเมืองวิโกสามารถรองรับการจราจรสาธารณะทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยยานพาหนะอัจฉริยะ ถนนอัจฉริยะ สถานีปลายทางไร้คน ระบบชาร์จอัตโนมัติ ป้ายรถเมล์อัจฉริยะ และแพลตฟอร์มควบคุมระบบคลาวด์ทั้งหมดนี้ทำให้ Yutong มีความได้เปรียบในด้านยานการขับขี่ไร้คนขับที่ชาญฉลาดในยุคใหม่แห่ง 5G เมื่อพิจารณาถึงอนาคตแล้ว การขับขี่ไร้คนขับคือแนวโน้มในการพัฒนาของอุตสาหกรรมยานยนต์ Yutong จะส่งเสริมการรับรู้ด้านการจราจรอัจฉริยะอย่างแท้จริงผ่าน Xiaoyu 2.0 ซึ่งได้พลิกโฉมนิยามของรถบัสไร้คนขับได้อย่างไม่ต้องสงสัย โดยการพัฒนามากกว่า 50 ปีในภาคการขนส่งสาธารณะประกอบกับการสั่งสมเทคโนโลยีที่จำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการวิจัยและพัฒนาของรถบัสพลังงานใหม่ การเป็นต้นแบบการขับขี่ไร้คนขับอัจฉริยะ รวมถึงการดำเนินการเชิงพาณิชย์ที่ครบวงจร ทั้งหมดนี้ทำให้ Yutong ได้รับตำแหน่งผู้นำในอุตสาหกรรมทั่วโลก ไทยเราก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับ เปิดตัวรถโดยสารอัตโนมัติไร้คนขับ APM ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 31 กิโลเมตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ พร้อมคณาจารย์และนักศึกษา แถลงข่าวเปิดตัว รถขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติแบบไร้คนขับมจพ เมื่อปลายปีที่แล้ว พร้อมชมการสาธิตและทดลองนั่งรถโดยสาร APM นะ ลามรวมน้ำใจ อสดรสุชาติ เสี่ยงฉิน อธิการบดีมจพ กล่าวถึงรายละเอียดว่า โครงการ KMUTNB ครับผมเป็นโครงการต้นแบบรถไฟฟ้าล้อยางวิ่งบนพื้นคอนกรีต โดยมีรางเหล็กวางอยู่ตรงกลาง เพื่อช่วยนำทางและบังคับการเคลื่อนที่ได้อย่างปลอดภัย เป็นระบบขนส่งทางรางอัตโนมัติแบบไร้คนขับ ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 22 kW และแบตเตอรี่ขนาด 16.2 kWh โครงสร้างใช้แชสซีเก่าของรถยนต์มินิบัส มาประกอบโครงสร้างตัวถังขึ้นใหม่ทั้งหมด มีขนาดความกว้าง 2.40 เมตร ยาว 7.20 เมตร วัสดุภายนอกเป็นโลหะบางส่วนและไฟเบอร์กลาส ติดตั้งระบบปรับอากาศ ด้านในตกแต่งโครงสร้างด้วย เส้นใยกัญชงและเส้นใยมะพร้าว มีเก้าอี้นั่ง 4 ที่บรรทุกผู้โดยสารได้ 30 คน สามารถทำความเร็วได้สูงสุด 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับการชาร์จแบต1ครั้งจะวิ่งได้ระยะทาง 31 กิโลเมตร ควบคุมการเดินรถแบบอัตโนมัติทั้งระบบสำหรับระบบรถโดยสารอัตโนมัติไร้คนขับ เหมาะสำหรับการใช้งานในสนามบิน การเดินทางระหว่างอาคารพื้นที่ชุมชน สำหรับประเทศไทยมีการใช้งานระบบ APM คือรถไฟฟ้าสายสีทอง และระบบขนส่งผู้โดยสารภายในสนามบินสุวรรณภูมิโครงการ KMUTNB APM ที่เปิดตัวครั้งนี้ เป็นโครงการนำร่องเฟสแรก ใช้งบประมาณกว่า 9 ล้านบาท โดยได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อวสำหรับเฟสที่ 2 จะเป็นการพัฒนาระบบให้มีความคล่องตัว เหมาะกับการใช้งานในพื้นที่กว้างๆ โดยจะมีการทดลองสร้างและผลิตใช้งานในบริเวณพื้นที่ของมจพวิทยาเขตปราจีนบุรี ในปีพุทธศักราช 2566 นี้ก็เป็นแวดวงข่าวสาร เรื่องรถยนต์ EV หากชอบฝากกดติดตามด้วยนะครับ รับรองจะมีข่าวสารดีๆ มีมาฝากอีกแน่นอนครับ